ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเกมเนี้ยผมบอกเลย คูณโอ้โห200ป่ะเนี่ย โอ้โห196คูณ196ตอนนี้1,900ครับบวกไปครับ บวกคูณไปอีกอุ้ย เท่าไหร่เนี่ย ถึง100ป่ะโอ้โหคูณ108อ่ะคุณผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Werewolf Hunt นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาครับ หมาป่ารอวันหอน วันนี้มากับทุน500เดี๋ยวผมจะซื้อฟรีเกมนะแต่ว่าขอหมุน เล่นสัก 20-30 ก่อน เบ็ด5 บาทไปเลยครับ โอ้ยแล้วไหลช็อตนี้ มีคูณ20ครับ570 บาทมาก่อนเลยครับคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด มาถึงก็คูณ20เข้าเลยครับโอ้ยอย่างนี้ต้องจัดเบ็ด10 บาทแล้วฮะ นี่ ไปครับ4 ตัวฟรีเกม มา ขอแบบสักคูณ 100ก็ได้อะวันเนี้ย ขอคูณ100พอใจเลย200ก็ได้นะ จะถึงหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยแล้วมา โอ้ยบวกเพิ่มครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ย มา ยัดมาเรื่อยๆครับตัวคูณ โอ้โหคูณ34แล้ววันนั้นน่ะ เพิ่ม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  แค่นี้ก็เยอะแล้วมั้งเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหดูดิ ดูมันบวกไปดิ72แล้วครับ อุ้ยแล้วบวกไปอีก นี่ยังไม่เต็มช่องนะเนี่ย แต่คิดดูถ้ามันเต็มช่องจะขนาดไหนครับ มาเพิ่มเรื่อยๆมา เอ้ยบวกไปอีกโอ้โหคูณ100แล้วครับคุณผู้ชม คูณ100แล้วครับตอนนี้ บวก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  ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเกมเนี้ยผมบอกเลย คูณโอ้โห200ป่ะเนี่ย โอ้โห196คูณ196ตอนนี้1,900ครับ โอ้โหเอาเรื่องจัด นี่ยังไม่เต็มช่องนะถ้าเต็มช่องจะขนาดไหนเนี่ยดูดิเหลือตั้งกี่ช่องเนี่ย โอ้โห สุดเกิน คุ้มแล้วแค่นี้คุณผู้ชมบอกเลย แล้วลุ้นฟรีเกม เข้าปะ เข้าด้วยครับช็อตนี้ ฟรีเกม โอ้ผมปล่อยจอยเลยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยคือปล่อยจอยเลย มาแล้วครับ โอ้โหสีทองด้วย โอ้ยสีทอง2ตัวครับขอเต็มหน้าเหอะรอบเนี้ยจริง อุ้ย บวกไปดิบวกไปดิ ขอเต็มหน้าเหอะครับจริงๆรอบเนี้ยผมบอกเลยโคตรสุดอะ โอ้โหโอ้โห บวกไปบวกไป เข้าหน่อยเข้าหน่อย มา โอ้โห โอ้โห ผมว่ารอบนี้ถึงคูณ100อีกคุณผู้ชม พับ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  แล้วบวกไปครับ บวกคูณไปอีกอุ้ย เท่าไหร่เนี่ย ถึง100ป่ะโอ้โหคูณ108อ่ะคุณผู้ชม แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเอาจริงๆโอ้โห ซื้อฟรีเกมรอบนึงก็ว่าคุ้มแล้ว แล้วรอบนี้ได้ฟรีเกมเข้าอีกแบบไม่ต้องซื้อ คุ้มหนักกว่าเดิมอีก เอาเรื่องจัด กำไรเน้นๆครับ เอาละฮะผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ